เด็กชายคนนี้ขว้างลูกบอลขึ้นไปบนท้องฟ้าไปทางพระจันทร์ แต่จู่ๆลูกบอลก็หายไป แท้จริงแล้วพระจันทร์เป็นคนรับลูกบอลนั้นไว้ และชวนเด็กชายเล่นบอลด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่นานนัก พระจันทร์กลับถูกเมฆจับตัวไป เด็กชายรีบออกตามหา แต่แม่ของเขามาพอดี เธออุ้มเด็กชายกลับบ้านและพาเขาไปเข้านอน เด็กชายทำเป็นหลับ แต่พอแม่เดินออกไป เขาก็แอบลุกขึ้นจากเตียง แล้วรีบออกจากบ้านเพื่อตามหาพระจันทร์ที่หายไป เขาขอความช่วยเหลือจากเหล่าหิ่งห้อย หิ่งห้อยทั้งหลายรวมแสงกันกลายเป็นเส้นทางแสงยาวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เด็กชายปีนขึ้นไปตามเส้นแสงนั้น จนกระทั่งถึงบนก้อนเมฆ ที่นั่นเขาพบว่ามีปราสาทอยู่บนท้องฟ้า และภายในปราสาทนั้น ร่างของพระจันทร์กำลังจะถูกราชางูกลืนกิน เด็กชายรีบพุ่งเข้าไปช่วยทันที แต่ถูกทหารจำนวนมากจับไว้ ราชางูหัวเราะอย่างสะใจ แต่เด็กชายกลับแข็งแกร่งเกินคาด เขาดัดเหล็กกรงได้ด้วยมือเปล่า และหนีออกมาได้สำเร็จ ทหารทั้งหมดรีบไล่ตาม เด็กชายจึงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเป่าลมแรงสุดแรง ลมนั้นพัดทหารทั้งหมดกระเด็นหายไป ในที่สุดพระจันทร์ก็ได้รับอิสรภาพกลับมาอีกครั้ง และทั้งคู่ก็กลับมาเล่นบอลด้วยกันบนท้องฟ้าอีกครั้งอย่างมีความสุข